อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้เอาใจสายพิซซ่าครับแต่ไม่ใช่พิซซ่าจากอิตาลีครับผมจะพาบินไปเวียดนามเลยครับกับเมนูพิซซ่าเวียดนามขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับตอกไข่ไก่กันก่อนเลยครับ ใส่มายองเนสลงไปครับ ซอสมะเขือเทศครับ ซอสพริกครับ ปรุงรสซอสของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตาฉลากทองครับ ที่ผมผสมซอสลงไปรวมกันทุกอย่างแบบนี้ครับเพื่อเราจะได้สะดวกในการบีบซอสใส่ลงไปในพิซซ่าครับ ก่อนที่ผมจะเทลงขวดครับเดี๋ยวเราใช้พลาสติกแรปไปก่อนครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราเจาะรูครับ ที่ทำวิธีนี้ครับเพื่อที่จะให้เราเทออกมาได้ง่ายครับ หลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทอดหมูยอกันครับ เพิ่มความกรอบให้กับหมูยอของเราด้วยแป้งทอดกรอบตาฉลากทองครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ เดี๋ยวเรานำหมูยอลงชุบและนำไปทอดครับ ตอนนี้หมูยอของผมเหลืองกรอบแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ หมูยอทอดของผมเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทำตัวพิซซ่าเวียดนามกันเลยครับ ตอนนี้กระทะของผมเริ่มร้อนแล้วครับเดี๋ยวเราวางแผ่นแป้งลงไปครับ ใส่ไข่ลงไปครับ ตีไข่ให้ทั่วครับ ใส่ต้นหอมลงไปครับ ชีสครับสำหรับชีสครับเราเลือกใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสครับเพื่อเพิ่มความเหนียวยืดให้กับพิซซ่าของเราครับแฮมครับหรือว่าโบโลน่าก็ได้ครับ หมูยอครับ ปูอัดครับสำหรับหน้าครับใครชอบอะไรก็ใส่ได้ตามที่ชอบเลยครับ หลังจากนี้ครับบีบซอสที่เราผสมลงไปครับ ใส่หอมเจียวครับ เสร็จแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวผมพับครึ่งครับ ใส่ลงไปเลยครับ หมูยอทอดครับ หั่นครึ่งครับ อันที่เราหั่นครึ่งครับใส่ลงไปเลยครับโรยต้นหอมซอยอีกเล็กน้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูพิซซ่าเวียดนามทำที่เมืองไทยพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ